ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับได้เวลาทำกับข้าวอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำสูตรง่ายๆนะครับของการผัดพริกหยวกใส่น้ำพริกเผานะครับผมอ่าเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับการทำนะครับกับครอบครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับไปลองทำทานในครอบครัวหรือว่าจะเอาไปทำค้าขายได้นะครับเป็นอาหารกล่องเป็นอาหารตามสั่งได้เลยนะครับหรือว่าเป็นร้านข้าวแกงก็ทำได้นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับสูตรทำง่ายกินอร่อยไก่ผัดพริกหยวกน้ำพริกเผานะครับผมวัตถุดิบก็จะมีพริกหยวกอ่านี่นะครับอ่าแล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับอ่าเลือกสวยๆมานะครับสดๆนะครับ อ่าแล้วก็มีเนื้อไก่นะครับ เนื้อไก่หั่นชิ้นใหญ่พอควรนะครับไม่ต้องเล็กมากนะครับผมเวลาเราผัดไปแล้วมันจะ หดเหลือนิดเดียวนะครับผมอ่าก็อันนี้ผมจะหมักค้างคืนไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ชนิดใดถ้าหมักค้างคืนจะยิ่งนุ่มและอร่อยนะครับอ่าแล้วก็มีส่วนของต้นหอมกระเทียมพริกแดงนะครับผมอ่านี่ครับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายพริกไทย ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันหอยและก็น้ำมันพืชและก็น้ำพริกเผานะครับขาดไปได้ก็คือน้ำพริกเผานะครับเป็นเขาเรียกว่า ชูให้รสชาติอาหารนี้อร่อยเลยนะครับน้ำพริกเผาก็จะหอมและก็มีความหวานนะครับผม อ่านะครับไม่เผ็ดมากนะครับผม อ่าบางท่านอาจจะ ทานไม่เป็นเนาะอ่าผมแนะนำเลยครับอร่อยครับ อ่านี่ครับคือการขั้นตอนการเตรียมเนาะ อ่าส่วนพริกหยวกก็เอาผ่าแล้วก็เอาไส้ออกนะครับก็จะมีเม็ดพริกอ่าแล้วก็ไส้ของพริกหยวกเอาออกไปเลยนะครับแล้วก็หั่นประมาณนี้นะครับแล้วก็หั่นหอมหัวใหญ่หั่นต้นหอมเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับต้นหอมนะครับแล้วก็กระเทียมก็สับให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับไก่ผมหมักไว้ ล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับหนึ่งคืนนะครับผมเรียกว่าหนึ่งคืนเลยนะครับนุ่มเลยนะครับมีเวลาว่างนะครับอ่ามาตั้งกระทะกันเลยนะครับ อ่าใส่น้ำมันไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับ อ่าสูตรทำง่ายสูตรทำอร่อยนะครับ อ่าตามด้วยเนื้อไก่นะครับ ไก่ก่อนที่จะหมักก็ล้างขยำเกลือให้สะอาดนะครับผมล้างน้ำเปล่าหลายๆน้ำนะครับแล้วก็หมักใส่ซอสนะซอสหอยนางรมนะครับซีอิ๊วขาวหน่อยซอสปรุงรสนิดนึงนะครับผม อันนั้นน้ำมันพืชไปนิดนึงครับผมอ่าหมักทิ้งไว้นะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสใส่ลงไปเลยนะครับ น้ำปลาหน่อยนึงนะครับแล้วก็ผงปรุงรสนิดนึงนะครับ ที่บ้านจะไม่ใช้ผงชูรสนะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยพริกหยวกนะครับ ถ้ามันแห้งแห้งเกินไปก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับน้ำเปล่านะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะครับ หอมหัวใหญ่นี่ถ้าผัดได้ที่เขาจะอร่อยนะครับเพื่อนๆ มีความหอมและมีความหวานในตัวนะครับ อ่าก็ตามด้วยน้ำพริกเผานะครับใส่น้ำพริกเผาไปนะครับ อ่านะครับถ้าชอบชอบน้ำพริกเผาเยอะก็ใส่ไปเยอะหน่อยนะครับ อ่าผัดคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับผม นี่ครับสีสันออกแล้วนะครับ ความหอมก็ออกมาแล้วครับเตะจมูกเลยนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ ถ้าผัดแห้งก็ไม่ต้องใส่น้ำนะครับ ถ้าแบบชอบน้ำขลุกๆขลิกๆก็ใส่น้ำหยดหยดน้ำลงไปหน่อยครับผมชิมแล้วยังยังความหวานยังไม่ได้ที่ก็เติมน้ำตาลไปได้นะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ เพิ่มความหอมกลมกล่อมด้วยนะพริกไทยป่นนะครับเพื่อนๆสำหรับผัดพริกหยวกนี่ก็จะออกรสชาติหวานเค็มแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆนะครับผม อ่านะครับ เรียกว่าหอมอร่อยกลมกล่อมนะครับผมก็จะไม่ผัดให้พริกหยวกเขานิ่มจนเกินไปนะครับให้พอกรุบๆกรอบๆนะครับผม อ่านี่ครับได้ที่แล้วนะครับเตรียมที่จะตักใส่จานแล้วครับก่อนตักใส่จานก็ใส่ต้นหอมไปเลยนะครับ อ่าผัดคลุกเคล้าสักครู่นะครับผมแล้วก็ตักใส่จานได้เลยนะครับ อ่านี่ครับเสร็จแล้วนะครับผมชิมรสชาติเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านะครับผม เห็นไหมครับน่าทานนะครับเนื้อไก่ก็นุ่มนะครับอร่อยนะครับผม ผักก็กำลังดีเลยนะสำหรับพริกหยวกนะมีความกรุบกรอบนะครับผม ไม่นิ่มจนเกินไปนะครับ อ่านะครับ อ่าน้ำขลุกขลิกนะครับทานคลุกข้าวอร่อยเลยครับเพื่อนๆครับไม่เผ็ดด้วยนะครับ เด็กโตก็ทานได้นะครับ อ่า ทานคู่กับพริกน้ำปลาสามรสนะครับ อ่าผมก็มีทอดไข่ดาวกรอบๆเพิ่มมาสัก สองใบนะครับอ่าทานควบคู่กันอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆลองไปทำทำทานดูนะครับนี่ครับอืม <laughs> เมนูของวันนี้นะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดต้อมด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ชมคลิป การแนะนำ เมนูเด็ดๆเคล็ดลับเด็ดๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับ